ผ้าตัดชุดค่ะ ผ้าตัดชุดลายแพรวานะคะ สีแดงค่ะ สีชมพูบานเย็นค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ คลิปนี้ อี พี นี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่วรรณานะคะ คุณพี่วรรณานะคะ อยู่อำเภอนะคะอำเภอสูงอำเภอเนินสูงนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคุณพี่บอกว่าจะสั่งซื้อนะคะ ผ้านะคะสำหรับไปตัดชุดนะคะ ในวันงานเกษียณ ในวันงานเกษียณสวมใส่นะคะ งานผ้าไทยผ้าทอเนาะตัดใหม่เลยคุณพี่บอกตัดใหม่เลย มีหลายเฉดสีคุณพี่สั่งซื้อหลายชุดมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งอีกเป็นอีกเซตหนึ่งนะคะ ที่คุณพี่สั่งซื้อเข้ามาเนาะราคานะคะ ผ้าตัดชุดราคาชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทได้อะไรบ้างได้หนึ่งนะคะ ผ้าพื้นที่สามารถนำไปตัดเสื้อได้นะคะ แล้วก็ผ้าลายเนี่ยไปตัดผ้าถุงหรือว่าตัดกระโปรงได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะคุณพี่บอกว่ารับสีแดงแล้วก็สีชมพูบานเย็นค่ะ ได้เลยจ้ะพี่จ๋าขอบพระคุณคุณพี่วรรณามากๆเลยนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อสินค้ากับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าค่ะผ้าตัดชุดค่ะผ้าตัดชุดสีแดงจ้ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ รับเซตนี้นะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด โทรเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่า capture หน้าจอไว้ได้เลย capture หน้าจอไว้หน่อย เนาะจะได้ส่งเข้ามาในช่องทางไลน์ได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านะคะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลย เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สีชมพูบานเย็น สีชมพูบานเย็นนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชอบแบบว่าสีชมพูเข้มๆ สีชมพูเข้มๆ รับเฉดนี้ สีชมพูเข้มๆนะคะ สั่งเฉดนี้เข้ามาได้เลยนะ แต่ถ้านะคะชอบสีหวานๆจะมีสีชมพูหวานด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าดูคุณลูกค้าชมได้เลยค่ะ